โอเค สบายเลอะ กงอี สบายเลอะ กงอี ปากทา อมตอง สกีเป็นคลิปที่ 2 ที่ຮ້ານນ້ອຍແຄມທາງ
ຮ້ານຕູບນ້ອຍ
ກິນເປີອາປັດນະ ສະກີເປີส้มตำ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซอยแน่ ลองนำ
เปอะนี่
ลำ ลำเสมอ แต่ฝีมือ ฝีมือคนตำ
รัดเนอ รัดเนอ เปิดตำส้ม
ส้ม เปิดส้มตำ
กินแตงมาปัดกินลำบ่ ส้มตำสกีเหมือนจัง
จังบักนาว
พริกอะ
ลำเสมอ
พริกอะ พริก เดี๋ยวพริก กะพริกก็ลดปรับเปิ้นกะพริก
ลำเสมอ เสมอ โอ้ มันเสมอ เสมอ
จัด จัง
เอียตะดึงนี่ อีเลียนตลาดนี่ เปแบดเมื่อแหละ เดี๋ยวได้ส้มตำกัน
ลำพริก อย่า ลำ
โอ้ หน่อตำลำเลยนั่น
คือดาวเบียงเลย เบื่อปะเลยพริก
สาขาประจำเอียว มันเอียวแบนนี่ ครกหนึ่ง ครกหนึ่งนี่ 10 หยวน
10 หยวนนะ
10 หยวน 10 ปลายพันเนาะ
เต้นน่ะเป็นเหรียญ
ครกหนึ่ง 10 หยวน มื้อหนึ่งน่ะตำสูงสุดนี่ 80 ครก 80 ครกกับ
เป็นลำๆ
80 หยวน
800 โอ้
80 ครก
แม่น
ครกละมื้อ 10 ปลายหยวน 10 หยวน
อย่างต่ำสุดนี่ 50 เด้ 50 ครกต่อมื้อนะ พอเรานับเราแต่งมื้อนะ แต่งหนังตำส้มนี่นะรวย มื้อหนึ่งนะเปิ้นเป็น
เปิดส้มนี่แหละ
เปิดส้มตำ
เปิดอื้อสิล่ะ
เป็นคอมเด้ ไอ้คนที่เบิ่ง มันบ่ออกรูป
บ่ออกรูป เดี๋ยวกินส้มตำก่อน บ่กินอ่ะ ไอ้สลีบ่กินอ่ะ
กินอ่ะ
กินไหม กินไหม กินส้มตำไหม อ่ะ
อย่างหัวพริก สิล่ะ หัวพริก
ລອງ. ແອະ ກະເທີຍ ກະເຕີຍ.
ກະເທີຍນ້ອຍ.
ກະໂດນຕັນໄອ້ເໝືອນຄົນຈີນ. ກຣາກະໂດນຕັນໄອ້ນີ້ເລີນຮຽງຊິເຈັກ ໄອ້ຊິລາກະກີ້.
ໄດ້.
ອ່ະ ແຊບໆ.
ລຳໆ.
ອະຮ່ອຍມາກ. ອະຮ່ອຍມາກ.
ມາແບບນີ້
<laughs> ກະກຸນຈຳງ່າຍກະງໍ.
ນີ້ ທຸກຄົນເຮົາເປີດໝົດ.
ນີ້ເປີດ
A B C D.
ໄອຊິລາ.
ຖືແຈ້ງມາຢ່າປົດເບິ່ງ.
ນີ້ແມ່ ກະປົດມັນກະເທີຍ ໄອສາລີເປັນກະເທີຍເດີ.
ປົດໝົດຈັກຢ່າງ.
ໂອເຄ ໜີບດູ
ໜີບ ໜີບ.
ກົດ
ຈັບແບບນີ້ເລີຍ. ເອີ.
ປົດມັນກະເທີຍເດີ ໄອສາລີ. ໂອ້ຍ ຄວາມແຊບ.
ສົ້ມຕຳກະໝູ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຊບໆ ສົ້ມຕຳແຄມທາງ. <coughs> ມື້ນີ້ເນາະ ເມື່ອວານກິນເລືອດເປັດ ບັດນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ກໍກິນສົ້ມຕຳ ມື້ອື່ນກິນຫຍັງບໍ່ຮູ້ ເປີເມີປຳກີ.
ເປີເມີ.
ອັນເຊາະເປີ.
ໂອ້ ຕິດປຶ້ງບໍ່ຢັດ ຕິດປຶ້ງບໍ່ຢັດ ເปิ้ນເປີແລ້ວເຊາະ.
ໂອ້ຍ ເວີຍນີ້
ເນີ້ຍ ເພີ່ມສະຫງັດນີ້ກະລຳ ເອົາແມ່ ກີເວີດ ໂອເຄ
ເປີອ່ະ
ເກີປ່ອຍດາວນະ <coughs> ເປີສົ້ມຕຳເນາະ ເປີໝາກນາວ. ຫ້າມພາດ ໝາກນາວບ້ານເຮົາມີວິຕາມິນ ເປັນຫວັດ ເປັນໄອ ເປັນໄຂ້ ເປັນຈາມ ກິນໝາກນາວດີ.
Chu của hồng pi.
ไปจุบเปิด
ไปคัดพริกเอาบุญไงปะ
ไปคุยน้ำปุเพลิดเพลิดนะ จับ
โทรอย่าตีนะ โทรอย่าตีหนึ่ง
อ่ะ อันนี้คำสุดท้ายเด้อ นี่คำสุดท้าย
เปิดที่ไปมันจับลาย ทำไมจับกันเนาะ ดี
ดามไอสลีเปอร์ ดามไอสลีเปอร์ส้มตำ
ลำ ลำไอศลี
ตำไป
นี่
ฮะ ฟรี
อร่อย อร่อย
ฟรี ฟรีนะ ฮะ
เราจะทำไง
อมตะกร้าง
อม
ฮะ ฮะ เฮ้ย ฟรี ฟรี
ลำ
โอ้ย อย่างนี้กันเปื้อนน้องเปื้อน
ลำก็เปื้อน ก็เปื้อนจับนี่ก็ไปฟรี <coughs> อย่าไปจับนี่ อย่าฟรีกะ
คนปิดโล
ปีนมือมาเยอะนี่
<coughs>
มาเด้อ มาเด้อ ส้มตำยัง ส้มตำยัง ยังน้อยเดียว นี่ แซ่บแซ่บ
ง่ายนี่ไอ้ทะเล
<coughs> มาได้ครับ
ติดแล้ว นี่พูดถึงอึกนี่ไปจุดตู้
ลำเมอค่ะเนี่ย
งอยจะเปิด
งอยอาการคนเลย เออ
บรรยากาศดีเด้อ กุ้งห้วยตอง บ้านห้วยตอง อมร่อย กุ้งอมร่อย
ปุ้น
ก็กินตาม
อาจารย์ลี่ลองเปิดส้ม
ขนมปังส้มตำ เปิดเลย เปิดเลย ເອົາເລີຍ.
นี่ปันนิด
ໝົດແລ້ວ ໝົດແລ້ວ. <coughs> นุชปิดคลิปเด้ ปิดคลิป ปิดคลิป ปิดคลิป. ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ส้มตำแซ่บ.
ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີ ກົດຕິດຕາມ.
ມື້ນີ້ຂໍຂອບໃຈ ຂໍຂອບພະຍາມນ້ອງສາວນຸດ ທີ່ຕຳສົ້ມໃຫ້ກິນມື້ນີ້. ຖ້າແຊບ ຖ້າໃຜຢາກກິນກໍຕິດຕໍ່ມາເนาະ ຕິດຕໍ່ມาจะตำส้มให้กิน หรือว่าอยากกินเป็ดกินไก่ กินหมูกินหมาหยังก็ว่าเนาะ ติดต่อมา ແຕ່ມາกินอยู่ตูบนี้แซ่บแคมทาง. โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย.